Glory Lord Man United, Glory Lord Man United, Glory United,
สวัสดีครับผมปอนขับสปอยนะครับน้องๆหนูๆนะฮะพอดีเมื่อวานพี่ฝันนะครับว่าแมนยูกำลังจะตกชั้นนะพี่นึกถึงอาจารย์เลินได้นะฮะว่าอาจารย์เลินเขาชอบแมนยูพี่จะไปถามว่าอาจารย์เลินเขามีแผนแก้เกมยังไงสำหรับแมนยูนะฮะในหลังจากเปิดฤดูกาลนะฮะอีกไม่นานนี้นะครับที่จะเจอสเปอร์นะฮะจะมีการวางแผนยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปตามดูกันว่าแผนแมนยูของอาจารย์เลินจะเป็นยังไงนะครับผมไปนี่ครับก็อยู่กับอาจารย์เลินนะฮะ Guru เรื่องฟุตบอลนะครับผม
เฮ้
อันนี้
ยครับเราไปซื้อโค้กก่อนเพราะว่า
คือโค อยู่น้ำ
สนับสนุนหลักต้องมีโค้กนะฮะถ้าไม่มีโค้กอย่าคุยกันไม่รู้เรื่องนะคอแห้งด้วย
กำลังปิดไปซื้อโค้กนะครับ ไม่รู้เป็นไรนะฮะช่วงนี้คอแห้ง
ต้องบอกว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะฮะ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับร้านส่วนมากเขาเรียกกันว่าร้านที่สุดสวยนะครับก็จะมีวัยรุ่นมาซื้อเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าคนขายก็สวยจริงๆนะฮะขนาดคนส่งน้ำแข็งยังยิ้มเลยฮะเดินออกมานี่ยิ้มจริงเลยฮะเดี๋ยวผมถ่ายเจ้าของร้านให้ดูนะครับใจดีมากขอชื่อพี่คนสวยนะครับก็ นี่มาครับพี่คนสวยลองถ่ายดูครับ
ครับผม
นี่เท่าไหร่ครับพี่
3545
355อ๋อ45ขอโทษทีฮะ
3545โอ้โหจาน
อันนี้ผมรีวิวร้านให้พี่อยู่นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
นี่สวยไหมครับ
ครับผม
นี่ครับ
นี่
นี่โค้งหนึ่งขวดนะครับสวยจริงๆเอ้ยพี่น้ำแข็งด้วย
เอาไปดุ้นหนึ่งไป
เห็นไหมพี่น้ำแข็งนี่น้ำแข็งยิ้มปึ้งเลยนี่หายเนี่ยเลย Glory Lord Man United, Glory Lord Man United, Glory Lord Man United, as let not the sea ha ha ha.
สวัสดีนะครับผมอยู่กับปอนขับสปอยนะฮะแล้วก็อยู่กับจานเลินด้วยนะฮะกูรูแฟนพันธุ์แท้ของ
จานเลินนะฮะจานเลิน ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แมนยูนะครับคุยเรื่องแมนยูกันหน่อยนะฮะว่าแมนยูยังไม่ติด1 ใน 4เนี่ยอาจารย์คิดว่าต้องทำยังไงเพราะว่าแมนยูดูลักษณะว่าปีนี้
ว่า
น่าจะ
ผมตอบคำถามว่าท่านผู้ชมอะไรนะหลายคนบอกว่าฤดูกาลนี้แมนยูยังไงก็ไปยูโรป้าแน่นอนนะแต่ผมต้องบอกนี้นะถ้าท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูบอลนะก่อนที่จะไวรัสโควิดมาเนี่ยแมนยูถล่มแมนซีไป 2-0 นะฮะ
2-0
และถล่มไปเนี่ย 2-0 ไม่ใช่ขอเรียกว่าไม่ได้เล่นแบบหมากาไก่ฮะเล่นแบบระดับโหเทพอะฮะคือต้องบอกว่าเกมนั้นแมนซีทำอะไรไม่ได้เลยแต่ว่าคำถามที่คุณปอนถามผมว่าถ้าฤดูกาลนี้กลับมาเตะอีกครั้งนึงนะกลับมาเตะอีกครั้งนึงนะแมนยูจะกลับมาลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้หรือเปล่าถ้าถามผมแฟนบอลแมนยูนะณเวลานี้คุณดูแก้วผมนี่ของแท้ตายี่ห้อแบรนด์นะฮะของปลอมสนิมขึ้นของจริงต้องเป็นอะไรฮะโลโก้แมนยูเท่านั้นนะ
คอนเซ็ปต์ของอาจารย์คือที่ไหนมีแมตช์แมนยูน่าจะต้องมีอาจารย์เจริญชัยคือ
โอ้โห แน่นอนโอ้โห
ความหมายว่าไงครับ
ความหมายนั่นหมายความว่าถ้าที่ไหนแมนยูเตะที่ไหน พูดง่ายว่าต้องมีผมฮะออนกาวแดนเลนมิดเตะเสร็จตีกันนะไปคอยห้ามปรามนะโหคนมาดูบอลมาดูกีฬาไม่ได้มาตีกันนึกว่าเป็นคอนเสิร์ตพี่ปูพงศิษฐ์ไปเลยปล่อยอย่างนี้ครับยังไงกลับมาเตะแน่นอนแล้วกลับมาเตะนัดหน้าแมนยูเจอสเปอร์ด้วย
นี่คือคู่อริ
คุณปอน
เลยนะ
คือ
ผมเชียร์สเปอร์นะ
โอ้ยคุณเชียร์สเปอร์นี่สเปอร์นี่แฟนทีมบอลพี่ตูนเลยนะ
ไม่ใช่ที่เชียร์เพราะว่าผมไม่เชียร์แมนยูผมเลยเชียร์ทีม
แต่ยังไงแน่นอนไปยูฟ่าแน่เลย
เดี๋ยวนี่ดีกว่ามาวิเคราะห์กันดีกว่าในแผนผู้เล่นของแมนยูว่าในแผนผู้เล่น11 ตัวจริงจะตั้งแผนยังไงสำหรับการเจอสเปอร์ในแมตช์ถัดไปหลังจากโควิดนี้นะครับผม
11 ตัวจริงนะ โอ้เท่าที่ผมดูเกมนะ 4-3-3 แมนยูก็ค่อนข้างดีนะหรือ 4-8-16 อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผมค่อนข้างดูลูกเกมเวลา เล่นเป็นเหมือนรับแล้วก็โต้กลับคือต้องบอกงี้พอบอร์ดบริหารแมนยูเนี่ยซื้อตัวตามที่โอเล่กุนนาร์โซชาอยากได้เนี่ยมันก็ตอบโจทย์จากการที่ในการทำทีมทำแผนการโต้กลับอย่างตอนนี้เจ็บและฟอร์ดเจ็บไปเราก็เห็นว่าโอเล่กุนนาร์โซชาก็เอาเขาเรียกว่าอีกาโลมาซื้อมาจากที่เมืองจีนเลยหลายคนถามไอ้นี่มันเป็นใครวะ
ซื้อมาคนดูร้องอายอาย
ไอ้คนดูร้องไอ้ผมยังไอ้เลยน่าระดับโอ้โหคนอื่นไปซื้อฮาแลนด์ดอร์ทมูลโอ้โหระดับแต่ต้องบอกงี้ฮะการมองของโอเล่กุนนาร์โซชาเนี่ยซึ่งเป็นประสบการณ์จริงนะเมื่อผมมองแล้วก็เห็นอีกาโลเล่นเนี่ยคือลงไม่กี่แมตช์เองถ้าผมจะไม่ผิดลงตัวจริงไม่กี่แมตช์แล้วสำรองลงไปแต่ก็ยิงไป3หรือยิงไป4แล้วโอ้สุดยอดนะแต่
อือฮึ ถ้าเกิดเป็นแผนที่อาจารย์คิดว่าจะจัด11ตัวจริงลงนะฮะในนัดที่จะเจอสเปอร์เนี่ยเลินจะจัดใครลงบ้างครับในแมตช์นั้น
เอาโกก่อนเลยนะฮะถ้าโกเนี่ยผมจัดเดวิด DKR นะผู้รักษาประตู
เดเคอาก็ยังรักษาประตูอย่างเหนียวแน่น
ยังเหนียวแน่นต้องถ้าฤดูกาลนี้ไปดูดีนะฮะ
อยู่นะฮะ
DKR เนี่ยถ้ารวมทุกในบอลยุโรปนะฮะไม่ว่าจะพรีเมียร์ลีกเขาเป็นระดับหนึ่งนะที่เก็บ clean sheet ได้เยอะที่สุดในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลือก DKR ฮะฟอร์มกำลังมา
กองหลัง 4ตัวให้ใครบ้างฮะ
ถ้ากองหลัง 4 ตัวนะเอาเซนเตอร์แบ็กก่อนเลยดีกว่าฮะถ้าพูดถึงเซนเตอร์แบ็กนะตอนนี้ด้านซ้ายเซนเตอร์แบ็กด้านซ้ายนะมีลุคชอนะฮะลุคชอกับแบรนดอนวิลเลียมนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีฮะถ้าฤดูกาลหน้าผมคิดไม่ออกนะคุณปอว่าโอเล่กุนนาร์โซชาเนี่ยเลือกใครลงถ้าเอาประสบการณ์หรืออย่างเงี้ยผมยังคงให้เป็นลุคชอแล้วถ้าเกมไม่ดีขึ้นเนี่ยเปลี่ยนไอ้เจ้าหนูไอ้แบรนดอนวิลเลียมลงมาเนี่ยใช้ความสดเล่นกับสเปอร์เลย
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
มากันต่อเลยฮะเมื่อกี้เซนเตอร์แบ็กไปนะฮะผมจะมาพูดถึงเซนเตอร์แบ็กอีกหนึ่งตัวนะฮะคุณจะคิดถึงใครฮะใครฮะไม่ใช่วาเลนเซียนะฮะไอ้แบงมุมวาบิซาก้าฮะพี่น้องรู้จักไหมฮะที่แฟนบอลทั่วโลกหรือทุกคนเรียกเขาไอ้แมงมุมก็คือว่าไม่ว่าการเข้าบอลหรือสกัดบอลแทบจะ
ครับผม แบริ
100% นะฮะราฮิมสเตอร์ลิงแมตช์ล่าสุดเจอกัน
เป็นยังไงบ้าง
เหมือนโดนลักพาตัวเลยฮะเพราะว่าไอ้เจ้าแมงมุมก็คือไอ้วาบิซาก้าเนี่ยเซนเตอร์แบ็กก็อีกคนหนึ่งที่ผมจะให้ก็คือแม็กไวกับดีเลิฟทีนี้เรามาดูมิดฟิลด์ตัวรับนะครับคือตอนนี้ที่ผมเห็นคือว่าป็อกบาเนี่ยมีอาการเจ็บนี้ก่อนว่ายังไงพรีเมียร์ลีกจะเตะให้จบแน่นอนครับถ้าโควิดจบเมื่อไหร่นะครับหรือสถานการณ์ดีขึ้นยังไงพรีเมียร์ลีกไม่มีโมฆะจะเตะให้จบนะครับนี่การยืนยันจากฟีฟ่านะครับ 100% นะครับทีนี้มาดูกันนะครับมิดฟิลด์ตัวรับตอนนี้ถ้าดูแล้วก็ผมเลือกเป็นเนเวยามาติ
มาติดตัวแรกนะ
ลง ใช่ครับมาติดลงคู่กับถ้าตัดป๊อกบาไปนะถ้าตอนนี้ยังเจ็บอยู่นะก็ เป็นมาติดลงคู่กับเฟสนะคุณได้ยินคำว่าเฟสไหมฮะเขาบอกว่ามาจากเสียงเจิ้นนะฮะเขาบอกบราซิลเสียงเจิ้นนะฮะผมว่าตอนแรกผมก็เห็น
บราซิลปลอมหรือเปล่า
บราซิลของปลอมหรือเปล่าแต่ว่าต้องบอกงี้ครับสุดท้ายพิสูจน์
สุดท้าย ก็พิสูจน์
แทบจะไม่ต้องใช้ปากแต่ว่าเขาใช้ฝีเท้าของเขาพิสูจน์ให้แฟนบอลเห็นว่าเขาไม่ใช่เซินเจิ้นอีกต่อไปเขาเป็นนักฟุตบอลบราซิลให้เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยในการเขาเรียกว่าจ่ายออกบอลไม่ต้องพูดถึงใครเลยครับบูโน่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 ถ้าพูดถึงบูโน่เหมือนนึกถึงต้มยำนะกินไปน้ำลายยืดจางยิงเขาเรียกว่าฟรีคิกนี่โอ้โหเขาจะเข้าชิงบัลลังก์ดอร์ผมจำคำพูดผมไว้นะครับมิดฟิลด์ตัวรับก็เป็นเนยามาติกับเฟสนะครับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกก็เป็นบูโน่นะครับอยากลองตอนเจอสเปอร์ถ้าหน้าเป้าเนี่ยผมอยากเอาโอเลียนอินกาโลลงมาเขาเคยเล่นตอนที่ผมเข้าไปดูไฮไลท์ตอนที่เขาอยู่วัตฟอร์ดนะอาจารย์แต่ผมบอกเฮ้ยเขาเป็นตมแต่ผมมองว่าเขาเป็นเพชรริมเส้นด้านซ้ายเจ้าหนูแรชฟอร์ดขอแค่บอลอยู่กับแรชฟอร์ดแฟนบอลแมนยูลุ้นตั้งแต่แรชฟอร์ดเจ็บไปแล้วได้บูโน่มาก็แทบจะไม่ต้องเป็นเดอะแบกแล้วก็แต่ละคนจะเห็นว่าเล่นเป็น
ใครครับ อืม ก็สามารถทดแทนตำแหน่งกันได้
ทดแทนได้ ทีมเวิร์กแล้วก็ด้านขวาใช้ได้ทั้งแต่ถ้าให้ผมเลือกนะครับผมขอเลือกออโตนี่มาซิยอลเพราะว่าดูเหมือนว่าเจ้าหนูแดเนียลเจมเนี่ยมีแค่ความเร็วนะครับมีแค่ความเร็วแต่ skill หรือการหลอกหรือทักษะในการที่จะบอลตัวรอด1 ต่อ 1ยังสู้ไม่ได้เท่ากับไอ้เจ้าหนูมาซิยอลนะฮะดังนั้น11ตัวจริงถ้าคุณเห็นที่ผมจัดลงไว้ไม่รู้ว่าพี่น้องหรือท่านผู้ชมที่ดูจะชอบหรือเปล่าหรืออันนี้เป็นความคิดเฉยๆเป็นความคิดของการวางแผนเฉยๆนะฮะ11
จะชอบหรือเปล่านะฮะก็ อันนี้เป็นความคิดของการวางแผนของจันเลยนะครับ
ตัวจริงเหมือนที่ผมบอกกับพี่น้องไปแล้วผู้รักษาประตูก็จะเป็นดาวิดเดกีอาร์นะครับแล้วก็พูดง่ายๆว่าเซนเตอร์แบ็กซ้ายกับเซนเตอร์แบ็กขวาก็ให้ลูกชอเป็นด้านซ้ายแล้วก็วาบิซาก้าเป็นด้านขวานะครับแล้วก็ส่วนเซนเตอร์แบ็กนะครับเป็นแม็กควายกับดิเลเลิฟมิดฟิลด์ตัวรับก็จะเป็นเนย่ามาติกับเฟกแล้วก็ตัวรุกก็ยังเป็นบูโน่เฟรนเดสส่วนกองหน้าเป้าก็ยังเป็น อาเดียนเกโรนะครับแล้วก็ด้านซ้ายเป็นแรชฟอร์ดด้านขวาเป็นมาซิยาลนะครับ
มีคำถามจากแฟนบอลเข้ามานะครับว่าถ้าเกิดปีนี้แมนยูอ่ะไม่ติดอันดับ1
ครับ
ใน 4เนี่ยนะครับโซชาจะถูกย้ายออกไปไหม
ผมว่าไม่นะถ้านับกันจริงๆแล้วเนี่ยนี่เพิ่งเป็นฤดูกาลแรกเต็มๆของเขาโซชาก็มารับช่วงจากมูโญ่ถ้าคุณปอนได้ติดตามโหพาแมนยูชนะรวดเลยเล่โอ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 เล่ปลุกปีศาจต้องใช้ปีศาจไม่อยากให้ทุกท่านที่เป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชียร์เหมือนทีมอื่นกันผมชอบแฟนบอลลิเวอร์พูลนะเขารอมา
ทีม
Okay.
30 ปีคือเขายังคงให้กำลังใจแต่แฟนบอลแมนยูคือพอแพ้ปุ๊บไอ้คอมเมนต์ละไอ้นี่มันเล่นอบตปะเนี่ยคือผมจะบอกแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่ามันเป็นวัฏจักรครับมีขึ้นก็ต้องมีลงขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงคือเราต้องอดทนผมสนับสนุนโอเล่ถ้าคุณได้ดูก่อนที่โควิดจะมาเนี่ยสุดยอดฟอร์มแมนยูผมพูดกับพี่น้องท่านผู้ชมไม่เคยพลาดสักแมตช์
สับเปลี่ยนกันไป มีคำถามหนึ่งเฟอร์กี้เนี่ยอยู่เบื้องหลังการคุมทีมแมนยูร่วมกับโซชาอาจารย์เกินชัยคิดว่าจริงไหมครับ
ค่อนข้างที่มากจริงต้องบอกงี้ครับคุณนาโซชาจะพาแมนยูกลับไปสู่ความยิ่งใหญ่ก็ต้องเรียนรู้จากท่านเซอร์ ผมเชื่ออย่างนี้ถ้าคุณอยู่ในบริษัทหรืออยู่ในองค์กรใหญ่ๆต่อให้คนคนนั้นวางมือไปแล้วก็แล้วแต่เนี่ยผมเชื่อประสบการณ์เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากผมเชื่อว่าท่านเซอร์เนี่ยก็ยังอยู่เบื้องหลังแน่นอนเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยไปศูนย์สนามฝึกซ้อมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แคริงตันบ่อยก่อนเตะก็ไปกำลังใจ คุณเห็นเลยว่าตอนที่เล่นกับแมนซีที่ชนะ 2-0 ที่สกอตแม็กโทมิเนยิงเข้าไปโตชากำมือมองที่ไปมองขึ้นไปที่อัฒจันทร์ตรงที่เซอร์เล็กเฟอร์กูสันนั่ง
อีกคำถามหนึ่ง
ได้ครับ
ที่เขาถามถึงอาจารย์เนี่ยบอกว่าชวนออกไปดูบอลแมนยูกันแล้วทีเนี้ยมีการโทรตามจากภรรยานี่จริงป่ะ
อย่าลืมติดตามพวกเรานะฮะ
อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับ
เล่าให้ฟังถึงกับขั้นโกหกภรรยาฮะ เธอ ฉันขอไปดูบอลนะผู้หญิง